ศึกเดือด Deadpool ปะทะ Wolverine ใครแข็งแกร่งกว่ากันมาดู Deadpool กับ Wolverine นะครับผมคู่หูคู่รักคู่ร้ายเนี่ยนะครับมีการต่อสู้กันหลายแมตช์มาก แต่คำถามคือใครแข็งแกร่งที่สุดด้านประสบการณ์นะครับผมอาจจะต้องยกให้ Wolverine เพราะว่าความเก๋าจากอายุที่ยืนมานานผ่านสงครามมาหลายศึก อันนี้ก็ต้องยกให้เขานะครับผมและด้านความสามารถเนี่ยตัว Wolverine นะครับมาพร้อมกับกระดูกอะดาเมนเทียมทั้งตัวเมื่อใครจะเข้าปะทะกับเขาก็เหมือนกับเจอกำแพงเหล็กบวกกับกรงเล็บอะดาเมนเทียมที่สามารถตัดได้แทบจะทุกอย่างส่วน Deadpool นะครับแม้ว่าเขานะครับจะไม่มีอะดาเมนเทียมแต่เขานะครับก็มาพร้อมกับทักษะการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญระดับนักฆ่าไม่ว่าจะเป็นหมัดปืนดาบคู่ต่างๆเขานะครับสามารถใช้คว่ำคู่ต่อสู้ได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียวแหละครับผมและจุดหนึ่งนะครับผมก็คือ healing factor จุดนี้นะครับผมจากข้อมูล Deadpool จะเหนือกับ Wolverine นะครับผมเนื่องจากว่า Deadpool อยู่ในสภาวะที่กำลังจะตายอยู่ตลอดเวลาทำให้ healing factor ของเขาเนี่ยทำงานรวดเร็วกว่าที่ควรจะเป็นในระดับที่ใกล้เคียงความเป็นอมตะเลยครับผมซึ่งตรงข้ามกับ Wolverine นั่นเองครับและ Deadpool เนี่ยนะครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้เหลือแค่หัวหรือแขนขาที่ถูกตัดขาดไปก็สามารถงอกเป็น Deadpool คนใหม่ได้สิ่งนี้นะครับผมทำให้ Deadpool มีความได้เปรียบมากกว่า Wolverine และใน comics นะครับผม Wolverine เนี่ยก็มีซีนตายบ่อยเหมือนกันครับผมสรุปแล้วนะครับผม Wolverine นะครับจะแข็งแกร่งในด้านร่างกายประสบการณ์และประสาทสัมผัสที่ดีกว่าแต่ Deadpool จะเหนือกว่าในด้าน healing factor และทักษะการต่อสู้ที่เหนือกว่าและรุนแรงกว่าอันตรายกว่านั่นเองครับผมแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมใครจะชนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่อีเวนต์และคนเขียนบทที่จะส่งใครให้เด่นกว่านั่นเองนะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง